สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องรีวิวของเล่นของสะสมนะครับ ผมจะมารีวิวของเล่นคิงคองนะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับของเล่นคิงคอง ซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทนี่เลย ราคาตรงนี้เลยสองร้อยแปดสิบบาท แล้ว ซื้อร้านของเล่นมานะครับ จากเรื่องคิงคอง จากเรื่องคองนะครับเกาะ จาก เกาะไอ้นี่นะครับเกาะหัวกะโหลก คองสกอลไอแลนด์นะครับ โอเคต่อมา ติดกาวเดียว โอเค แกะออกมาก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะ เนี่ยยืนก็มันยืนแบบแบบนี้นะครับนี่ปากจะออกสีชมพูชมพูฟันออกจากสีเหลืองนะครับตัวเป็นยางนะครับ กดได้นี่เลย เนี่ยยางมันเป็นยางนะครับ กดได้นะครับขาก็ขยับได้ เนี่ย ขยับได้สามร้อยหกสิบองศาเลย นี่นี่นะครับแค่แค่ก็ขยับได้นะครับ นี่เลย ของ ของ กอไอแดนนะครับ นี่นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับก็ยืนมันเป็นอย่างนี้นะครับ ยืนเป็นอย่างนี้ สีก็สวยดีนะครับ ก็รายละเอียดก็ดี มีสีดำกับสีน้ำตาลเนี่ยมันปนกันนะครับ นี่เลย มาดูข้างหลังก็เป็นแบบเนี้ย นี่นะครับ โขนมันจะแนวมันจะ ลงมาข้างล่างนะครับโขนมันจะลงมาข้างล่าง ส่วนหัวมันตรงนี้มันจะแหลมนิดนึง เนี่ยมันจะแหลม หน้าตาก็ทุเรศมากเลยเนี่ยเนอะของของนะครับ ตรงลำตัวมันเป็นแผลด้วยตรงเนี้ย เนี่ยที่มันมีรอยขีด นะครับ เป็นแผลเหมือนซูซูโรมึงเซตอะ นี่เลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม subscribe ด้วยกันนะครับ ยังไงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย